สวัสดีครับ เคยรู้สึกแบบหงุดหงิดไหมครับ เวลาซื้อของมาแล้วแบบเฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ หรือใช้บริการอะไรสักอย่างแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิด วันนี้แหละครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเกราะป้องกันของเราทุกคนกัน นั่นก็คือกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคฉบับเข้าใจง่าย ที่จะทำให้ทุกคนรู้เท่าทัน แล้วก็รักษาสิทธิของตัวเองได้ครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลย เคยเจอปัญหานี้กันบ้างหรือเปล่า ลองนึกตามกันดูนะครับ เพราะประสบการณ์แย่ๆของเรานี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเลย คำถามง่ายๆเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพยักหน้าตามกันอยู่ ไอ้ความรู้สึกของการซื้อของแล้วไม่ตรงปกเนี่ย หรือจ่ายเงินใช้บริการไปแล้ว แต่กลับต้องผิดหวัง ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด นี่เลยครับ ปัญหาคลาสสิกที่เจอกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาที่มันดูเกินจริงไปมาก สินค้าที่ได้มาก็ดันชำรุด หรือที่แย่กว่านั้นคือไม่ปลอดภัยเลย หรือบางทีก็เจอสัญญาที่อ่านแล้วรู้สึกว่าเราเสียเปรียบชัดๆ ไปจนถึงบริการที่ไม่ได้มาตรฐาน เชื่อว่าอย่างน้อยต้องเคยเจอสักข้อ 2 ข้อแหละนะ และนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงต้องมีเกราะป้องกัน และไอ้เกราะป้องกันที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันคือตัวบทกฎหมายจริงๆ ที่เขียนขึ้นมาเพื่อปกป้องเราทุกคนโดยตรงเลย และนี่คือหน้าตาของโล่ที่ว่าครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคปี 2522 กฎหมายฉบับนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนเกราะคอยปกป้องสิทธิของเราทุกคนในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่ง แล้วรู้ไหมครับว่าคำว่าผู้บริโภคเนี่ยตามกฎหมายแล้วความหมายมันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่คนที่จ่ายเงินซื้อของเท่านั้น แต่ยังหมายถึงทุกคนที่ใช้สินค้าหรือบริการนั้นๆด้วย แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นคนควักเงินจ่ายเองก็ตาม พูดง่ายๆก็คือกฎหมายนี้ครอบคลุมพวกเราแทบทุกคนเลยแหละครับ เอาละครับ มาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้กันแล้ว 5 สิทธิพื้นฐานที่เปรียบไปก็เหมือนกับเป็นพลังพิเศษที่พวกเราทุกคนมีติดตัวตามกฎหมายเลยนะ มาดูกันทีละข้อเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง พลังพิเศษข้อแรกเลยนะครับ คือสิทธิที่ต้องได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและครบถ้วน พูดง่ายๆก็คือ ผู้ขายต้องบอกความจริงเกี่ยวกับสินค้าและบริการทั้งหมด จะมาหมกเม็ด บอกไม่หมด หรือให้ข้อมูลแบบครึ่งๆกลางๆ เพื่อให้เราตัดสินใจซื้อ แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดครับ ข้อที่ 2 คือ เราต้องมีอิสระเต็มที่ในการเลือกครับ จะไม่มีใครมาบังคับ ขู่เข็ญ หรือใช้เล่ห์เหลี่ยมกดดันให้เราต้องซื้อของหรือบริการที่เราไม่ได้ต้องการจริงๆ สิทธิในการตัดสินใจต้องเป็นของเรา 100% ครับ ข้อ 3 อันนี้สำคัญมากคือสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยครับ สินค้าทุกชิ้นที่วางขายเนี่ยต้องได้มาตรฐาน แล้วก็ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรา จะมาแบบใช้แล้วพัง ใช้แล้วเกิดอันตราย แบบนี้ไม่ได้เลย 4 คือสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาอะไรก็ตาม ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือแม้แต่สัญญาเล็กๆ น้อยๆ อย่างการสมัครสมาชิกฟิตเนส ข้อตกลงในนั้นจะต้องแฟร์ๆ ไม่ใช่เขียนแบบเอาเปรียบเราฝ่ายเดียว ทุกอย่างต้องสมเหตุสมผลครับ และสุดท้ายข้อที่ 5 คือสิทธิที่จะได้รับการชดเชยความเสียหายครับ ถ้าเราซื้อของหรือใช้บริการอะไรมาแล้วมันเกิดปัญหาทำให้เราเสียหายไม่ว่าจะทางร่างกายหรือทรัพย์สิน เราต้องมีสิทธิเรียกร้องค่าชดเชยที่เหมาะสมได้ ไม่ใช่ว่าต้องมาเจ็บตัวฟรีๆครับ พอเรารู้จักพลังพิเศษทั้ง 5 ข้อของเราแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งสิทธิของเราถูกละเมิดขึ้นมาจริง ๆ เราจะไปพึ่งใครได้ล่ะ มาดูกันครับว่าใครคือผู้พิทักษ์สิทธิของเรา และนี่คือคำตอบครับ คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือที่เราเรียกกันติดปากสั้นๆ ว่า สคบ. นั่นเองครับ นี่คือหน่วยงานหลักของรัฐเลยนะครับ ที่มีหน้าที่ดูแลและบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้โดยตรง แล้วสคบทำอะไรให้เราได้บ้าง ก็หน้าที่หลักๆของเขาเลยก็คือรับเรื่องร้องเรียนจากเรานี่แหละครับ จากนั้นก็จะช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้ หรือถ้าเรื่องมันไปไกลกว่านั้น เขาก็สามารถดำเนินคดีฟ้องร้องแทนเราได้ด้วยนะ แถมยังคอยสอดส่องพฤติกรรมของผู้ประกอบการต่างๆ ไม่ให้เอาเปรียบเราอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งให้เราได้ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราได้เห็นภาพรวมของปัญหา รู้จักตัวกฎหมาย เข้าใจสิทธิทั้ง 5 ข้อของเรา แล้วก็รู้จักผู้พิทักษ์สิทธิอย่าง สคบ. ไปแล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือประโยคนี้เลยครับ รู้ไว้เพื่อที่จะได้ใช้สิทธิให้เป็น และนี่คือแก่นแท้ของกฎหมายฉบับนี้ครับ เป็นประโยคสั้นๆ แต่ความหมายทรงพลังมาก เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรม ทุกมาตราทุกข้อบังคับ ล้วนมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดที่เจตนารมณ์นี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่อยากจะย้ำให้จำขึ้นใจเลยก็คือ เครื่องมือหรืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการปกป้องตัวเราเอง ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ แต่คือความรู้เกี่ยวกับสิทธิของตัวเราเองนี่แหละ ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามสำคัญข้อหนึ่งนะครับ ในเมื่อตอนนี้เราทุกคนได้รู้สิทธิของตัวเองกันแล้ว ถ้าครั้งต่อไปที่เจอปัญหาทำนองนี้อีก เราจะเลือกทำอะไรเป็นอันดับแรก หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ